ครับก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมกันนะครับก็ขอสวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่4แล้วนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของเลขวิ่งนะฮะวันนี้เราก็มาดูในส่วนของเลขวิ่งกันบ้างนะฮะ เลขวิ่งบนล่างนะครับ2ตัวมา 1-2 ตัวนะครับจะมานำเสนอกับ FC ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะฮะแล้วเราก็จะมาหาในส่วนของ เลข2ตัวบน2ตัวล่างไปพร้อมกันเลยนะครับเพราะว่าผมจะนำมาประกบกับสูตรโครงสร้าง สูตรนี้นะครับให้กับ FC ได้รับชมเลยนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าแนวทาง ของ2ตัวบนหรือว่า2ตัวล่างงวดนี้นะฮะ จะมาในทิศทางตัวเลขแบบไหนนะฮะเดี๋ยวเราจะได้เห็นวันนี้เลยนะฮะ ก่อนอื่นนะครับก็ขออ่านคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือนนะฮะตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับในส่วนของเลขวิ่งบนล่างนะฮะ ของสูตรนี้นะครับก็ มี FC ขอมานะครับผมก็เลย นำมาเสนอให้กับ FC นะครับเพื่อจะเป็นแนวทางที่ว่า FC จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับก็ลองดูนะฮะในส่วนของสูตรนี้นะครับหรือว่า FC จะลองคิดย้อนถอยหลังไปอีกก็ได้นะครับจริงๆสูตรนี้เขาก็เข้าติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะครับ ผมจะลองทำให้ FC ดูประมาณสัก1 2 3 4 5 6 7 งวดแล้วกันนะครับก็ได้คิดออกมาเป็นบางส่วนนะครับ ก็เพื่อการคิดเลขผิดนะครับเวลาเราอัดคลิปสดๆเลยนี่บางที สมองอาจจะคิดไม่ทันนะฮะก็คืออาจจะมีบวกตัวเลขผิดนะครับผมก็เลย คิดล่วงหน้ามานะครับแล้วค่อยมาบอกวิธีการทำที่หลังแล้วกันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าป้องกันการผิดพลาดในเรื่องของตัวเลขด้วยนะฮะ เรามารับชมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับ ให้ FC เห็นขนาดตัวเลขให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเลขวิ่งนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก9 4 3 5 9 8นะครับล่าง79นะฮะ ตำแหน่งที่เราจะใช้ในการหาตัวเลขนะครับผมจะใช้ตำแหน่งของหลักแสนนะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ บวกด้วยนะครับหลักหน่วยนะครับ แสนนะครับก็คือ9บวกด้วยหน่วยนะครับ9บวก8เท่ากับ17นะฮะ9บวก8เท่ากับ17นะครับก็คือเลข7แล้วก็เอานำ7มาบวกกับหลัก10ล่างอีกครั้งหนึ่งนะฮะ7บวก7เท่ากับ14นะครับเราก็จะได้ในส่วนของเลขวิ่งตัวที่1แล้วนะฮะ ส่วนเลขวิ่งตัวที่2นะครับเราก็จะทำเหมือนกันนะฮะก็คือตัวนี้นะฮะ9บวก8นะครับเท่ากับ17ใช่ไหมฮะ แล้วก็เอานำเลข7ตัวนี้นะครับมาบวกกับเลข9นะครับ ก็ได้เท่ากับ16นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเลขวิ่งตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะหลักแสนบวกหลักหน่วย แล้วก็มาบวกด้วยหลัก10ล่างนะครับได้ตัวที่1นะครับหลักแสนบวกหลักหน่วยได้เท่าไหร่เอามาบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับเราก็จะได้ส่วนของเลขวิ่งตัวที่2นะครับอันนี้ก็จะได้4กับ6นะครับผลรางวัลออกนะครับของ2ตัวบน16ล่าง17นะครับอันนี้ก็ เข้ามาในตำแหน่งของ หลักหน่วยบนนะครับ อันนี้สูตรนี้งวดที่2นะครับได้6กับ2นะฮะ6กับ2ผลรางวัลออกบนนะครับ90ล่าง60ก็ เข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะฮะอันนี้ก็ได้8กับ2นะครับ ผลรางวัลบนออกไปที่93ล่าง42นะครับก็เข้ามาในตำแหน่งของหน่วย ล่างนะครับแล้วก็ต่อไปนะฮะ ออกบน04ล่าง31นะฮะผลรางวัลนะครับบน ก็ออกไปที่ในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับ อันนี้ออกบนนะครับ03ล่าง89นะครับผลรางวัล เลขเด่นนะครับเลขเด่นได้เลขวิ่งนะครับได้2กับ0ก็เข้าเลข0นะครับในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับ เรามาดูงวดล่าสุดนะครับงวดที่เพิ่งผ่านมานะครับ336แล้วก็21นะครับ เลขที่เราคิดได้นะครับของงวดที่แล้วนะครับก็คือได้เลข5กับเลข6นะฮะ งวดนี้เขาก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับในส่วนของเลขวิ่ง บนล่าง2ตัวมา1ถึง2ตัวนะครับ เราลองมาดูสถิติย้อนหลังนิดนึงฮะ7งวดที่ผมให้มานะฮะก็จะเข้าในตัวที่1อยู่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยนอกนั้นก็จะเข้ามาในตัวที่2เกือบหมดเลยดู หรือว่าเลข0งวดนี้จะมาหรือเปล่านะอันนี้เรามาลองมาคิดกันดูนะครับอันนี้ผมคิดล่วงหน้าไว้ให้กับ FC นะครับ เราก็ใช้หลักแสนนะครับบวกด้วยหลักหน่วยนะครับ3บวก6เท่ากับ9ใช่ไหม9บวก2เท่ากับ11ก็จะได้ตัวที่1นะครับเป็นในส่วนของเลขวิ่งตัวแรกนะฮะ ตัวที่2ก็9โทษทีนะครับ3บวก6เป็น9นะ9บวก1นะครับก็คือหลักหน่วยล่างนะครับ9บวก1เท่ากับ10ก็คือได้เลขวิ่งในส่วนของ ตัวที่2นะครับ ในส่วนของวันที่1สิงหานี้นะครับ2567นะครับเลขวิ่งนะครับ2ตัวนะฮะก็คือได้เลข1กับเลข0นะฮะ จะมาหรือเปล่านะครับก็คอยติดตามรับชมนะฮะแต่โดยสถิตินะครับส่วนใหญ่ที่ผมทำมานะฮะ ก็เข้าเดินดียาวมาตลอดเลยนะครับหรือว่าถ้า FC จะลองไปคิด ย้อนหลังถอยหลังดูไปก็ได้นะครับ เรามาดูในส่วนของสูตรโครงสร้างบ้างครับที่ผมบอกเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะว่า เราจะลองนำมาประกบกันในสูตรโครงสร้างดูนะครับสูตรโครงสร้างสูตรนี้นะฮะ ก็คือ เมื่อเราจับออกมานะครับเดี๋ยวนะฮะผมจะบอกสูตรก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็นทีละขั้นตอนไปนะครับวิธีการทำในส่วนของสูตรโครงสร้างนะครับเหมือนว่าจะเคยบอกไปแล้วนะฮะแต่ว่าก็คงมานานมาแล้วเอาบอกใหม่ก็ได้นะฮะ ก็คือใช้ในตำแหน่งของหลักแสนนะครับยกแสนมาวางนะครับ แล้วก็นับต่อไปนะครับแสนก็คือเลข9 9นับไปครับ0 1 2 3 4แถวบนให้ได้6ตัวนะครับแล้วก็นับต่อแถวล่างครับ5 6 7 8 9 0นะครับ ก็จะได้แถวบน6ตัวแล้วก็แถวล่าง6ตัวนะครับเมื่อเราจับวินกันนะฮะในส่วนของสูตรโครงสร้าง เราจะได้ทั้งหมด36ตัวนะครับ ผมไม่ได้เขียนออกมาเป็นตัวเลขให้นะครับแต่ว่าอย่างนี้เราจะจับเป็น95 9 6 9 7 9 8 9 9 9 0อย่างเงี้ยครับแล้วก็05 06 07 08 09 00เนี่ยเมื่อวินไปแล้วเขาจะได้ทั้งหมด36ตัวนะครับ ตัวเลขอาจจะดูเยอะไปนะครับแต่ว่าเราจะตีกรอบเป็นสูตรโครงสร้างก่อนนะครับว่าเลขที่ออกจะอยู่ใน36ตัวนี้แน่นอนครับ พอเลขเรารู้แล้วนะครับว่าจะอยู่ใน36ตัวนี้แล้วเราจะหาวิธีเจาะให้ตัวเลขน้อยตัวลงได้อย่างไรเราก็จะใช้ในส่วนของ ตัวนี้แหละฮะก็คือเลขวิ่งที่เราหากันมาเมื่อกี้ฮะ นำมา คัดออกจากสูตรโครงสร้างอีกทีหนึ่งนะฮะอย่างตัวนี้ครับเลขวิ่งก็คือ เดี๋ยวนะครับสูตรตัวนี้ได้17นะครับเราจะเริ่มจับตั้งแต่ตัวนี้นะฮะ ก็คือ62อันนี้ได้เลขวิ่งก็คือเลข6กับเลข2นะครับ เลข6กับเลข2เมื่อเราดูในช่องของสูตรโครงสร้างนะครับ6มีอะไรจะได้บ้างครับเวลาเราจับเราจะจับแถวล่าง คู่กับแถวบนเท่านั้นนะครับเราไม่จับแถวเดียวกันนะฮะอย่างนี้เราก็จะจับเป็น69 60 61 62 63 64นะครับ2เราก็จะได้มีฮะ25 26 27 28 29แล้วก็20นะครับวิธีการจับก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับเอาผลรางวัลออกครับของงวดถัดไปนะฮะออกไปที่90แล้วก็60นะฮะ60มีไหมครับ60ตัวนี้นะครับก็เข้ามาที่เลข6แล้วก็เลข0นะครับตัวนี้นะฮะ จริงๆเข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับในส่วนของสูตรโครงสร้าง90เขาก็มานะฮะเนี่ย90เขาก็มานะครับงวดนี้เข้าทั้ง2ตัวเลยฮะทั้งบนทั้งล่างฮะ เรามาดูงวดถัดไปนะครับงวดถัดไปก็คือ เลข สูตรโครงสร้างนะครับได้2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3นะครับ เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งของงวดนี้นะครับก็คือเลข8แล้วก็เลข2นะ เลข8แล้วก็เลข2นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดถัดไปนะครับออก93แล้วก็42นะ42ตัวนี้ครับถ้าเราจับวินกันนะครับอย่าง2นี่ก็จะเป็น เนี่ยฮะ28 29 20 21 22 23หรือจะเป็นแถวล่างจับแถวบนก็จะเป็น27 26 25 24 23 22นะฮะ วันนี้เขาก็เข้ามาในส่วนของ2ตัวล่างครับก็คือตัวนี้ครับเข้ามาในส่วนของ42ตัวนี้นะฮะ ลองมาดูต่อนะฮะดูในส่วนของชุดนี้นะฮะจาก82ก็เป็น20นะครับ20ไปแบบเร็วๆนะฮะ20ก็มีไหมครับ04 04ก็มีนะฮะตัวนี้นะฮะ เราได้เลขวิ่งมาตัวหนึ่งครับเราก็ออกจับมาเป็น04อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เข้ามาในตำแหน่งของ2ตัวบนนะครับ งวดนี้นะครับ จาก20งวดถัดไปนะครับก็20อีกนะฮะในส่วนของเลขวิ่งนะครับ มีไหมครับ03เดี๋ยวผมจะขยับให้เห็นชัดๆนะฮะ03 03ก็ตัวนี้นะฮะ เมื่อนำเลขวิ่งไปจับกับสูตรโครงสร้างนะครับเราก็จะ ช่วยในเรื่องของการคัดแยกของตัวเลขของสูตรโครงสร้างให้เหลือน้อยตัวลงครับเพราะว่าเราจะหาแค่2อะไรแค่นั้นเองครับก็คือ25 26 27 28 29 20กับ0 0อะไร0มีเฉพาะแถวบนนะครับเราก็มาจับกับแถวล่างก็จะเป็น01 02 03 04 05 06ก็จะจาก36ตัวนะ เนี่ยเราจะคัดออกมาก็จะเหลือเพียงแค่1 2 3 4 5 6จะเหลือเพียง12ตัวนะครับจากเลขชุดนี้นะครับแต่ถ้า FC มีเลขวิ่งตัวเดียวนะฮะ ชอบตัวเดียวเลยหรือว่าเรามีหลายๆสูตรจับชนกันแล้วมั่นใจว่าเลขวิ่งตัวเดียวเรามั่นใจนะครับจับตัวเดียวเลยครับ ในส่วนของสูตรโครงสร้างก็จะเหลือเพียงแค่ตัวเดียวอย่างตัวเนี้ยชอบเลข0ตัวเดียวนะครับ FC วิ่ง0ตัวเดียวเลยก็คือรูดเลยครับ01 02 03 04 05 06เห็นไหมครับก็จะเข้าในส่วนของ2ตัว บนเนี่ยในลักษณะอย่างนี้เลยนะฮะก็จะเหลือเพียงแค่6ตัวเองเห็นไหมฮะ งวดถัดไปนะครับเดี๋ยวเราดูนะฮะ เลขวิ่งก็คือ5กับ6นะครับ งวดที่ผ่านมาเลยนะฮะให้วิ่ง5กับ6นะฮะ ผลรางวัลออกนะครับก็คือ36นะครับในส่วนของ2ตัวบนนะครับมีไหมฮะ36ตัวนี้ฮะก็เข้ามาในส่วนของ36จริงๆนะครับบางงวดเนี่ยเขาเข้า2ตัวนะครับอย่าง21อันนี้ไม่เข้า89อันนี้ไม่เข้า31ไม่เข้า93นี่93เขายังเข้านะครับบางงวดในส่วนของสูตรโครงสร้างก็เข้าบนล่างนะฮะแต่บางงวดเขาก็เข้า แค่บนหรือว่าล่างแต่ว่าเราจะเอาในส่วนของเลขวิ่งนะครับมาช่วยจับตัวเลขก็จะน้อยลงนะครับแล้วเรามาดูในส่วนของงวดใหม่เลยนะครับผมก็จะลองทำคลิปให้ดูนะ ใช้หลักแสนนะครับแสนก็คือ3ใช่ไหม3เราก็ยก3มาวางนะครับ3 4 5 6 7แล้วก็8 9 0 1 2 3 4นะครับก็แถวบนนะครับ6ตัวแถวล่าง6ตัวนะฮะเลขวิ่งสำหรับงวดนี้นะฮะงวดวันที่1สิงหานะครับผมให้วิ่งเลข1กับ เลข0นะครับวิ่งนะฮะ1กับ0จับได้ก็คือตอนนี้นะฮะก็คือ03 04 05 06 07 08แล้วก็13 14 15 16 17 18นะครับเดี๋ยวผมจะลองเขียนให้กับ FC ไว้เลยนะครับก็คือนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ1นะฮะ13 14 15 16 17แล้วก็18นะครับแล้วก็ในส่วนของ0นะครับ0ก็จะเป็น03 04 05 06 07แล้วก็08นะครับ ก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12จาก36ตัวนะครับก็จะเหลือเพียงแค่12ตัวนะฮะเลขที่ออกนะครับต้องอยู่ในชุดนี้แน่นอนครับ FC นะฮะ อย่าลืมนะครับอย่าพลาดนะครับในส่วนของชุดนี้นะเลขที่ออกต้องอยู่ในชุดนี้นะฮะ เราลองประชนกับในส่วนของ2ตัว บนนะครับมันจะมีโอกาสมาด้วยกันได้ไหมนะฮะเดี๋ยวผมจะลองหาให้ดู อันนี้คือเป็นในส่วนของ2ตัวบนที่เราคิดกันมาตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ สองตัวบนนะครับก็จะได้28 29 98 99 2ไม่มีครับ28 29 98 99ไม่มีนะฮะไม่ตรงกับในส่วนของ2ตัวบนเลยนะครับ ถ้าชุดนี้จะมาได้นะครับมีโอกาสมาในส่วนของ2ตัวล่างนะฮะ FC ก็คอยติดตามรับชมนะครับในส่วนของชุดนี้นะฮะเลขวิ่งมีโอกาสมาได้นี่คือ ในส่วนของ2ตัวล่างนะครับเดี๋ยวผมจะลอง นำในส่วนของสูตรโครงสร้างมาลองมาประกอบให้กับ FC ดูอีกสักประมาณ2สูตรนะครับเราจะลองจะแยกตัวเลขออกมาตัวเลขในส่วนของเลขเด่นจาก12ตัวก็จะลดลงมาอีกนะครับก็คอยติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาในส่วนของ สูตรโครงสร้างมาให้กับ FC ได้รับชมอีกนะครับเพื่อว่าเป็นการ ตัดตัวเลขให้น้อยตัวลงครับยังพอมีเวลาอีกหลายวันนะฮะก็เราดูเป็นซีรีส์ตามๆกันไปนะครับว่าแนวทางของ2ตัวบน2ตัวล่างของงวดวันที่1สิงหานะครับจะออกมาในแนวทางแบบไหนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องของ อาจารย์ลุงพารวย168นะครับ เดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่นะครับในส่วนของคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ